โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์จีน ตอนนี้นะครับผมมีตู้หกปีก SP rerun เข้ามานะครับผมมาหกปีก rerun แต่ว่ามันไม่สามารถใช้ใบสุ่มธรรมดาในการสุ่มได้ แล้วก็ไม่มีใบสุ่มให้แลกนะครับ ต้องใช้เพชรในการซื้อเนาะ เดี๋ยวค่อยไปดูในส่วนของร้านค้านะครับ มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่างแรกเลยที่เราต้องดูครับผมคือตรงนี้ครับผมสำหรับคนที่มีหกปีก SP แล้วนะ หรือว่าเพิ่งสุ่มได้นะครับ มันก็จะมีให้เราทำดาวเนาะ มันมีมาตั้งแต่ในส่วนของปีปิตง SP แล้วนะครับ ตรงนี้เนาะที่ผมเคยบอกไว้นะครับทำดาวเนาะสี่ดาวนะครับ จะได้เป็นใบสุ่ม แล้วก็ในส่วนของห้าดาวก็ใบสุ่มหกใบแล้วก็เป็นตรงนี้ครับ อันนี้ถ้าใครแบบว่าพลาดเบิกหอยไปสามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ อันนี้คือคุ้มนะครับ อย่างน้อยต้องทำห้าดาวไว้เนาะ หกดาวนะครับ หรือว่าหนึ่งดาวแดงเนาะก็ได้ใบสุ่มแปดใบ สองแดงใบสุ่มแปดใบแล้วก็วงแหวนนะครับสามแดงใบสุ่มสิบใบแล้วก็ สี่แดงใบสุ่มอีกสิบใบนะเออ แล้วก็ห้าแดงนะครับใบสุ่มสิบห้าใบแล้วก็วงแหวนนะครับ ถือว่าของเนี่ยค่อนข้างที่จะเออดีแค่ตรงนี้เนาะ ดีแค่ประมาณ ห้าดาวนะครับ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นใบสุ่มให้เราสุ่มนะครับ ถ้าเป็นปีพี่ตรงเนี่ยจะเป็นในส่วนของ skin เนาะซึ่งมันค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในส่วนของห้าดาวแดงนะโอเค เรามาดูในส่วนของสามสิบ หกสิบ เก้าสิบนะครับสุ่มนะครับก็ได้เป็นตรงนี้เนาะ เอส เอส อาร์ มี มีหกปีก SP ด้วยแล้วก็มีอันนี้นะครับอันนี้ใบนี้ดีมากนะครับเอาไว้สุ่มตรงนี้ได้ตรงนี้ผมแนะนำว่าให้รอเป็นตัวละครมาเลยดีกว่านะเป็น rate แบบ rate ตัวละครนะไม่ควรที่จะมาสุ่มตรงนี้ก่อนนะครับถ้าถึงแล้วเนาะโอเคนะครับ ก็เหมือนกันครับผมนี่ตรงนี้นะ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับก็เป็นใบแดงนะใบแดงนี้มันก็จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วก็เป็นหัวสามดาวเองนะแล้วก็แก่นนะครับ เอ่อสองร้อยสามสิบนะครับเราเลือกนะไอ้ต้องเลือกเนาะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะผมแนะนำเป็นใบแดงแล้วกันนะ แล้วก็อันนี้นะครับกระดูก SP ของหกปีกนะครับผม S กระดูกเฉพาะนะสามารถเลือกได้นะใครยังไม่มีนะแล้วก็เป็นตัว เลือกสายนะครับผมมีแก่นด้วยอันนี้ก็เป็นกระดูกส่วนอกนะครับมีกระดูกอกอันนี้เหมือนกันให้เราเลือกได้สี่ดาวแล้วก็แก่นนะครับผมแล้วแต่ว่าเราจะเลือกอะไรเนาะโอเค เราก็สุ่มเลยแล้วกันนะครับสิบครั้งพอเพราะว่ามีอยู่สิบใบนะครับ ได้มาจากการทำดาวเนาะที่เคยทำไปแล้วเพราะว่า ไอ ดี นี้ผมมีหกปีก SP ห้าดาวนะครับ สิบครั้งก็ได้หรือเปล่ามาดูกันฟิงเกลือครับ ก็ไม่เป็นไร ไอ ดี นี้ผมมีใบสุ่มอยู่สามสิบหกแล้วก็เพชรนิดนึงนะครับอ่ะมาดูในส่วนของร้านค้านะครับผม ก็กิจกรรมนี้จะเป็นร้านค้าถุงนี้นะครับ เราจะได้ใบสุ่มสองใบนะครับวงแหวนแล้วก็ไส้กรอกพลังงานนะครับราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดต่อแพ็คนะแพ็คนี้ผมมองว่าไม่คุ้มนะถ้า เอ่อตอน late late game นะครับ ตอนนี้คุ้มสุดนะครับผมสองร้อยแปดสิบเก้านะครับเราจะได้ใบสุ่มสองใบแล้วก็เป็นที่สุ่มอันนี้ด้วยนะครับก็คือว่าก็ดีนะที่สุ่มอันนี้แล้วก็จะมีแพ็คนี้ครับผม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นะครับเราจะได้เป็นอันนี้นะครับ อันนี้ถือว่าดีไหมผมส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มนะ ถ้าเป็นผมเนี่ยจะซื้อแพ็คเนี่ยทุกวันนะครับ อืม ประมาณนี้ อ่า แล้วก็มีใบสุ่มให้เราซื้อด้วยนะ นี่เลย ร้อยแปดสิบแปดนะครับ อ้าว มีให้แลกด้วย เฮ้ย นึกว่าไม่มีให้แลกนะ โอ้โห เออ ตอนแรกผมไม่เห็นไง ปกติมันจะให้แลกตรงนู้นเนาะ ก็เลื่อนลงมาดูนะ มีให้แลกนะ เออ ถือว่า ถือว่าดีนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีหกปีก เอส พี ตอนนั้นนะก็ เออ หรือว่ากระดูกไม่ครบเนี่ย ก็มาสุ่มกันได้เนาะ ผม ตอนนี้นะ มาดู เอส พี นะครับ ตัวหกปีกเนาะ อันนี้หลักๆเลยนะครับ top เซิร์ฟนะครับ เขาจะเน้นไปทางในส่วนของป๋อใส่ซีนะครับ ป๋อใส่ซีเนี่ยพลังเนี่ย โอ้โห ทำไมโหดกว่าในส่วนของ เออ โอ้ มีกระดูกสามชิ้นนะครับสำหรับในส่วนของป๋อใส่ซีมันก็เลยแบบ โหดกว่าในส่วนของหกปีกนะครับ เป็นกระดูกเฉพาะนะครับ อันนี้นะครับ เลือกได้ อืม หกปีก อ่า หกปีกนะครับ ผมมีกระดูกเฉพาะแค่สองชิ้นนะ ไม่ใช่สามนะครับ มีสองชิ้นนะ ผมเห็นในกลุ่มบอกมีสาม เออ ใส่แหวนสองหนึ่งสองหนึ่งนะ อันนี้นะครับ น่าจะเอาไปตี พี วี พี เนาะ สำหรับหกปีกนะครับ นี่เลย สองหนึ่งสองหนึ่งนะครับ สำหรับ พี วี พี ถังเฉินก็มีคนปั้นอยู่นะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ อันนี้ก็ลง พี วี พี เหมือนกันนะ จะเห็นได้ว่ามีกายแท้ด้วยนะถังเฉินนะ ถ้าใครปั้นไว้ก็รอกายแท้ได้นะ ถังเฉินก็ถือว่าตัวหนึ่งที่ดีเหมือนกัน โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการอัปเดตข่าวสารเซิร์ฟเวอร์จีน ในส่วนของหกปีก เอส พี รีรันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ